โอเค ก็ต้องขอกราบสวัสดีคนไทยเนี่ยเจอด้วยออกซิเจนกับอักไซกันทุกคนทุกท่านกันด้วยเรากันนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่กับผมกันเดราอาขึ้นอีกเช่นเคยแล้ววันนี้เราก็อยู่ในเกม Roblox ใน map BloxFruits กันอีกแล้ว ซึ่งวันนี้เราจะมาทำอะไรกันก็อย่างที่ ทุกคนได้เห็นปกคลิปแล้วก็ชื่อคลิปไป ซึ่งวันนี้เราจะมาหมุนวงล้อกันนั่นเองนะครับผมนะ แล้วก็ หมุนวงล้อเพื่อจับคู่ของที่เราจะไปออกล่านั่นเองนะ เออ ซึ่งเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เราไปเริ่มกันเลยดีกว่า โอเคมา เดี๋ยวเรามาหมุน ดาบกันเลยดีกว่า ซึ่งดาบก็จะมีประมาณนี้นะ มีอะไรบ้าง เล่นโกคุยามะซูชิตะโพวีสอง โยรุโยรุจิวแล้วก็ซุซุยนะครับ ซึ่งดาบเล่มอื่นเนี่ยผมก็คิดไม่ออกแล้วว่าจะใส่ดาบอะไรลงไปอีก ซึ่งคลิปนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาหมุนกันเลยดีกว่า ว่าจะได้ดาบอะไรกันนั่นเองนะ แล้วดาบที่ได้เป็นโยรุจิ๋วนั่นเองนะครับผมนะ โอเค เดี๋ยวเรา มารุ้นกันกับ หมัดกันเลยดีกว่า โอเคมาซึ่งตอนนี้ผมก็พร้อมที่จะสุ่มหมัดเรียบร้อยแล้ว ซึ่ง ที่ทุกคนเห็นในช่องเขียวๆว่ามันเขียนว่าหมัดอย่างเดียวนี่ก็คือ ผมนึกเหมือนว่าผมจะลืมใส่หมัด superhuman เข้าไปนะก็เอาเป็นว่ามันไอในช่องเขียวๆคือหมัด superhuman แล้วกันนะ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า โอ้โห แล้วหมัดที่ได้เราได้เป็นหมัด superhuman นั่นเองนะครับผมนะ โอเคมา เฮ้ยลืมลืมสับของไอ้เหี้ยชิบหายสัตว์ โอเคมา เอออะไรอะนาย หุ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ยหุ้ย อะไรวะ เดี๋ยวนะ นี่เกิดอะไรขึ้นอ่ะทุกคน เฮ้ย โอ้เหมือนว่าจะมีคนมาจุ้นนะเหมือนว่ามีจะมีคนมาจุ้นนะ เดี๋ยวนะขอขอขอคิดข้อมูลแป๊บนึง โอเคมาละ เฮ้ย หายไปไหนหนุ่ม เย็นหนามไปก่อนเฮ้ยมันหายวะเอ้ย โอ้แล้วรถมาผ่านอะไรเวลานี้นี่โอ้ชิบหายไอ้สัตว์ ขออภัยแล้วหน่อยคำหยาบด้วยละกันนะครับผมนะ เชี่ย มันเขาเล่นผลประตูอ่ะเฮ้ยชิบหาย สะได้ เอามึงก็ได้โอ้ ยอะไรวะเนี่ย มานี่ดิใกล้ โอ้โหผลสายฟ้านี่ก็จะเอาใช่ไหมเนี่ย ได้จัดให้ เอ้ยเล่นกับผลสายฟ้าเราต้องเล่นใจเย็นๆนะทุกคนนะอย่าไปรีบนะ เอ้ยไม่โดนไอ้เชี่ยชิบหาย เออ ผมไม่เคยเล่นหมันซุ้มกับโยรุจิ๋วอ่ะเออ ผมเลยแบบ คิดคอมโบไม่ออกไม่ออก มึงใหญ่อะไรแถวนี้ไม่ได้โอลิมพัน ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วจะแตกแล้วจังหวะนี้เออ เออเอ้ยโดนได้ไงวะ ไอ้เฮียไม่โดนเอ้ยไอ้จับโดนได้ไงวะเฮ้ย ไม่โดนได้ไงวะไอ้เฮียยังงงอยู่เลยไอ้ซ่าโคตรเฟี้ยว ไอ้เฮีย แม่งโคตรเจ๋งอะไม่ใช่ อ๋อมึงจะแตกก็ไม่แตกเนาะไอ้เหี้ยมึงนี่แม่งจากวันเลยสัญญาณวันไหนวะเนี่ย หลวงปู่โดเรมอนแน่เลย จุ๊บ โอ้โห อันนี้ก็วิ่งตัดหน้าอย่างเลยเหรอพวกคุณเอ้ย โอเคแตกไอ้เหี้ยสวยสัตว์จบพอไอ้เหี้ยเลิกเลิกเหี้ยเลิกเลยเลิกเลิกเลิกเลยเหี้ยเลิกเลยพอพอไอ้เหี้ย โอ้ผมผมพูดเลยนะว่ามันไม่ได้เล่นยากนะเว้ยแต่มันแต่เป็นเพราะว่าผมมันแบบมันไม่ชอบนะเว้ยเหมือนมนุษย์เนี่ยเป็นเออไม่ใช่มนุษย์ได้ยังหมัด superhuman เป็นหมัดที่ผมแบบ รู้สึกแบบ fuck you อ่ะเออเข้าใจคำนี้แบบ fuck you ไหมแบบ มันแบบการใช้งานของมันผมไม่ค่อนข้างไม่ค่อยชอบอ่ะเออแต่ยูโรจิ๋วเนี่ยผมชอบนะมันเล่นสนุกดีอ่า ใครที่อยากหาดาบที่มาท้าทายตัวเองแบบอยากเล่นดาบสนุกสนุกก็ผมแนะนำเป็นโยรุจิ๋วนะโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปหมุนวงล้อต่อกันเลยดีกว่าไป let's go โอเคมาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามันจิ้มกันเลยเดี๋ยวรอบนี้ผมจะสุ่มเริ่มที่หมัดกันเลยแล้วกันนะครับผมนะโอเคเริ่มกันเลย จะได้เป็นหมัดอะไรนะ และจังหวะนี้มาอย่างนี้มากับหมัดสายฟ้า วี สอง เอ้ยไม่ใช่ว่ะหมัดมังกร วี สอง ครับผมอ่าต้องไปเปลี่ยนใหม่แล้วใช่ไหมเนี่ย ไกลอีกแล้ว โอเคเดี๋ยวเราไปสุ่มดาบกันเลยดีกว่า โอเคมาเพื่อเป็นการเสียเวลาเริ่ม และดาบที่เราได้มาในรอบนี้เป็นดาบ ยามานั่นเองนะครับผมนะอ่า ฮะดาบยามากับบัตรมังกรเออได้อยู่เออได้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  เพราะว่าผมเคยเล่นอยู่นะ ความนั้นเริ่ม let's go เข้ามาคำเฮียไปไหม เฮ้ยไอ้โดนไม่โดน วิ ตักยันมาจากวัดไหนวัดหนุ่ม <laughs> ปุ้มโดนนะโดนนะโดนนะ เกลียดผลประตูไอ้ชิบหายเอ้ย แตกสวย ขอเอาไอ้เหี้ยนี่ต่อเลยแล้วกันนะทุกคนนะ รู้สึกหงุดหงิดกับมันมานานแล้ว เชี่ยผลประตูแม่ง เอาหายเลย เอาลันเฮ้ย โอ้โห เออ หายแล้วน่ะ อ่า ตายกูเถอะไอ้เหี้ยเร็ว เออไอ้เหี้ยโดนเออแตกไอ้เหี้ยโอ้ ไอ้เหี้ยงุนหงิดว่ะไอ้สัสโอ้โห ชีวิตน้อยชีวิตไอ้สัส โอ้โห วิ เหมือนเจอคนบ่อยกันด้านหน้าปล่อยเขาไปก่อนละกัน เดี๋ยวเราไป เดี๋ยวเราไปหมุนวงล้อต่อดีกว่าเออ โอเคมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ดาบกันเลยดีกว่ากดเลยไอ้เหี้ยเริ่ม และดาบที่เราได้มานั่นก็คือดาบ เล่นโกกุ เดี๋ยวเราไปหมุนดาบกันต่อเลยเออไม่ใช่หมัดดิ โอเคมาหมุนไปเลยไม่ต้องพูดมาก เอ้ยทำไมมันมันเป็นอย่างเงี้ย เอาเอาเอา เอา อะไรวะดูเหมือนว่ามันจะกระตุกหรือค้างอะไรสักอย่างเดี๋ยวผมขอดีสักครู่สักแป๊บนึงนะ โอเคมาผมรีเรียบร้อยแล้วมา หมุนไปเลย โอ้ก็เหมือนเดิมไอ้เหี้ย มันมังกรเหรอ โอเคมาหมัดมังกรก็หมัดมังกรมา
เหมือนว่าจะมีคนอยู่สามคน งานนี้เราต้องสายยาวแล้วเออ เฮ้ย ผมไม่ได้ทำอะไรพี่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 ใจเย็นพี่โอ้โหพี่ใจร้อนจังเลยเหรอพี่บ้า โอ้เราค่อยๆคุยกันก็ได้นะพี่บ้านะเราเราเราไม่จำเป็นต้องใช้ใช้กำลังนะพี่บ้านะ แล้วสำเนียงเป็นที่อะไรไปเนี่ย เหมือนเป็นคนโดนโดนไล่กระทืบ <laughs> ผมว่าเออเฮ้ยเฮ้ยพี่บ้าวพี่บ้าว เราคนบ้านเดียวกันนะพี่บ้าวนะ โอ้โหแล้วไม่เคยเล่นอันนี้ด้วย เฮ้ยจ ถอยถอย ใจเย็นเย็นใจเย็นเล่นเออเก็บโดน ถ้าโดนอย่างนี้อ่า อุ้ย ขอโทษนะพี่บ้าวพี่บ้าวเราค่อยๆคุยกันก็ได้นะพี่บ้าวนะ เออไอ้เหี้ยโดนไอ้สัตว์ ต้องเฟี้ยววะ เออไอ้เหี้ยโอ้โห อย่าห้าวไอ้หนุ่มอย่าห้าว เงี้ย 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 บุ้ม เฮ้ยอุ้ยอุ้ยพี่พี่พี่บ่าวพี่บ่าวผมขอโทษพี่พี่พี่ โอ้โหพี่นี่ไม่ใจเย็นเลยนะพี่โอ้โหพี่ทำไมพี่ต้องใช้กำลังกำลังด้วยพี่ วันนี้วันตายของมึง เออขอโทษพี่ เอ๋ แก้ว เกียวมคูดาวเลยจังเลย skill เฮียเนี่ย ไอ้ที่ไม่โดนได้ไงเฮ้ยเฮ้ยโปรแล้วปะเนี่ยโปรเปล่าโปรเปล่าหนุ่ม ผมว่าไม่ใช่แล้วทุกคน เฮ้ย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 พี่พี่พี่บ้าวพี่บ้าว อือหือแล้วเสียงเด็กไอ้เหี้ยเสียงท่อเนาะ ชีวิตมึงนี่ ปุ้ม ปาดหนึ่งทีมันมังกรเสริมแตกแล้วร้อยเฮชอช ไอ้เหี้ยแล้วเสียงเด็กมันมาจากไหนนี่โอ้เสียงท่อมึงนี่เนาะลั่นจังเลยล่ะพ่อหนุ่ม เย้เขาจะออกกับเราโอเคมา กูจัดให้เลยดีกว่าโอเคอุ้ยอุ้ยมันมาสองตัวมันมาสองตัวไปก่อนเนี่ยเอ้ยมันไม่สู้พี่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 ผมลืมหมุนพี่พี่พี่ผมผมไม่เล่นพี่พี่ผมไปหมุนก่อนนะพี่พี่พี่ค่อยว่ากันพี่ โอ้พี่พี่พี่ใจเย็นพี่โอ้โหพี่บ้าวพี่บ้าวทำไมต้องทำอย่างนี้กันด้วยเหรอพี่บ้าวนะ สำเนียงเป็นไรทั้งที่ผมก็ไม่ใช่คนคนใต้นะก็เออแต่ผมไม่ได้ล้อเลียนนะเออผมก็ชอบนะคนใต้ เพราะผมก็มีเพื่อนเป็นคนใต้นะมีเพื่อนเป็นน้องเป็นคนใต้เออ โอเคมา เดี๋ยวเราไปหมุนกันอีกรอบนึงมารอบสุดท้ายแล้วนะ มาดูกันว่าเราจะได้เป็นคู่ดาบและหมัดอะไรกัน ไปเริ่มกันเลยดีกว่า โอเคมา มันหมุนกันเลยเออ จะมาหมันอะไรนะมันต้องหมุนที่โอเคแล้วหมัดที่เราได้ หมัดมนุษย์เงือก วี สอง นั่นเองนะครับผมนะอ่าได้มาเป็นหมัดมนุษย์เงือก วี สอง เออซึ่งหมัดนี้ก็ดีนะ เรามาหมุนดาบกันเลยดีกว่าเริ่มไปเลยไม่เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเวลา แล้วดาบที่เรากำลังจะได้มันคือดาบ ทู ฮะ ฮะ มึงจะให้กูเอาทูชิตะ ไปเล่นกับหมัดมนุษย์เงือก วี สอง ว้าวโอเคมาไหนๆเราก็หมุนมาได้แล้วเราก็ นะ เราก็จัดเลยกันเลยดีกว่าไปทุกคนไป โอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยเหี้ยเหี้ย สัตว์ เชี่ย บับอะไรมาวะน่ะมึงแดกอะไรมาวะ ทำไมมันดูเขาดูโหดจังเลยอะครับทุกคนดูดิ จุกู อืมโอ้ เหมือนเขาจะเล่นสายปืนนะปืนพิษนะ น่ากลัวนะสายนี้นะถ้าโดนทีก็โอเคก็น่ากลัว แล้วยิ่งเจอกับพวก aimbot นี่ก็แบบน่ากลัวเข้าไปใหญ่นะทุกคนนะ ไอ้เหี้ยเฮ้ยกูกดอะไรมึงกูเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย พี่บ่าวพี่บ่าวไอ้เหี้ยพี่บ่าว กูกดอะไรของกูวะเมื่อกี้ไอ้เหี้ยเชี่ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย พี่บ่าวพี่บ่าวพี่บ่าวโอ้เราคนบ้านเดียวกันค่อยคุยกันก็ได้นะพี่บ่าว ใจกับลุงกำลังกันเลย โดนไหมล่ะไม่โดนด้วยไอ้สัตว์ชิบหาย อุ้ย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 ใจเย็นพี่บ่าว พี่บ่าวใจเย็นพี่บ่าว ฮันแน่ฮันแน่ อะโดนอะโดนอ้าว จุ๊บ จุ๊บ เฮ้ยไอ้เฮียนี่มาไงเนี่ยไอ้ซ่านไอ้เฮียเฮ้ยมันเรียกพวกว่ะเฮ้ย เรียกพวกวะเฮ้ยสู้ไม่ได้เรียกพวกเหรอเฮ้ยทำไมทำอย่างเงี้ยเฮ้ย จรรยาบรรณมีหรือเปล่าจรรยาบรรณไอ้หนุ่มโอ้โหแล้วมึงมาจากไหนกันเยอะเนี่ยเฮ้ย ไอ้เฮีย ปลดาแง่ โอ้โหมันมาจากไหนกันเยอะวันเนี้ยเอ้ยจะแตกจะแตกไอ้เหี้ย ใจะเย็นดิไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้โหมึงมาจากไหนกันมันหนึ่งสองสามสามตัวไอ้เหี้ย เอ้ยใจเย็นใจเย็นพี่บ่าว เราคนบ้านเดียวกันนะพี่บ่าวนะ แม่งไม่ใจเย็นกันเลยอะไอ้เหี้ยจะเอาให้ได้เลยมั้ง จีพวกมึงนี่เนาะเฮ้ย เออไอ้ซ่าน โอ้โหเหี้ยห้าวจังเลยอะไรไอ้เหี้ย โอ้โห แล้วแม่งกัดไม่ปล่อยเดี๋ยวเราประเด็นไอ้เหี้ยขอโทษครับพี่ พี่มันก็ได้ครับพี่ อ่ะวิ่งเดี๋ยวไอ้เหี้ยรอเหี้ยอะไรละจังหวะเนี้ยแงน ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาเร็ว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 กูชอบมากเลยไอ้พวกเล่นสายปืนแล้วเล่นกลางอากาศเนี่ยชอบมากเลย ขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็ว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  วิไอ้เหี้ยเออไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยนี่เฟี้ยวเฟี้ยววะ วิทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะนุ่ม ยืนดูเลยอ่ะไอ้เหี้ย เอาไอ้เหี้ยนี่ก่อนดีกว่า วิทำเหี้ยอะไรของกูวะเนี่ย โอ้โห งานนี้รอรัดตึงๆ เฮ้ยไอ้เหี้ย ผิดแผนผิดแผนวัยรุ่นผิดแผนมันผิดแผนนะวัยรุ่น ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ว้ามึงไม่แตกกันวะไอ้เหี้ยมึงทำบุญวันไหนกันนี่ เฮ้ยสัส ไอ้เหี้ยมึงเรียกไปทำเหี้ยอะไรเรียกแค่นั้นอ่ะเออเออเออ เฮ้ยเฮ้ย เรียบร้อยเรียบร้อยเอ้ยเอ้ยพี่บ่าวพี่บ่าวมึงอย่ายืนดูไอ้เหี้ยเอาเอามันเอามัน โอ้โหไอ้เหี้ยควย เฮ้ยไอ้เหี้ยกูแตกกูแตกเฮ้ย มันลุมผมมันลุมผมพี่พี่ พี่บ่าวมันลุมผม แตกไอ้เหี้ยโอ้โคตรชิวอะไรวะชีวิตคนเรา ในแค่นี้หรอ โคตรชิวไอ้เหี้ย เออสงสารตัวเองเอ้ยไม่มีคนจะเอาอีกต่อ อันนี้ จะทำอะไรนุ่ม จุบจุบหลังไม่มีหน้าไม่มี งานนี้สบาย อุ้ยไอ้เหี้ย โอ้ยเล่นผลฟินิกซ์ฟันด้วย very good very very good เฮ้ย เฮ้ยไม่เล่นแล้วครับพี่พี่พี่ผมจะจบคลิปแล้วพี่พี่พี่ผมไปแล้วพี่พี่ โอ้พี่เอ้ยชีวิตนี่อ่ะ กูไม่เห็นกูไม่เคยจะได้อะไรดีๆเลยเนี่ยไอ้เหี้ย แล้วพี่เอ้ย ไปละจ้าเงี้ย โอเค โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เป็นยังไงกันบ้างถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผมนะซึ่งคลิปในวันนี้ไอ้เหี้ยมึงยังตามไม่หยุดแล้วเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้มึงอาฆาตแค้นอะไรกูขนาดนั้นไม่ได้ เงี้ยวไปแล้วจ้า ก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ถ้ามีคำหยาบหรือคำพูดคำไหนที่แบบท่านฟังแล้วรู้สึกระคายคิดระคายหัวมันเขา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 ต้องพูดกันว่าอย่างไงวะ รู้สึกระคายหูก็ขอโทษขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้เนาะแล้วก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วย นะครับผมนะ แต่ก่อนไปขอกระทืบมึงได้ไหมเนี่ย เก็บแตกได้เฮีย จิ้วจิ้วจิ้วอย่าไม่ยุ่งไปไปไกลไป เฮ้ยไอ้ไอ้เหี้ย อ่าแตกจบโอเคมาสำหรับคลิปนี้ก็เอาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และถ้ามีคำด่าหรือคำไหนที่ดูแล้วไม่เหมาะสม ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยคลิปนี้ทำขึ้นมาเพื่อความสนุกเท่านั้น ก็ บ๊ายบาย
Yeah, I said I got this, I'm in it. I'm hella filthy, so I got this, I'm winning. I'm not a quitter, so I'm not fucking quitting. Just try to stop me and you'll drop dead missing. I'm on my way to the top now, listen.